มาถึงเรื่องของเรากันบ้างครับคุณผู้ชมครับผมนะคอลัมน์ที่ทุกคนรอคอยนะครับนะก็คือคอลัมน์คนปลายซอยนะโดยนะฮะนักเขียนนักคิดคอลัมนิสต์อาวุโสของเรานะครับคุณเปลวสีเงินนะครับนะก็อย่างที่เรียนเอาไว้ว่าสองวันก่อนนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์ของคุณธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้ววันนี้คุณเปลวสีเงินก็หยิบประเด็นนี้แหละนะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับนะฮะวันนี้พาดหัวขึ้นมาเลยนะครับบอกว่าทุกข์ชาวบ้านทุกข์ธรรมนัส
อืม อืม
นะครับไม่เป็นการออกตัวแรงและเร็วเกินไปหน่อยหรือครับท่านผู้กองธรรมนัส ก็เข้าใจแล้วว่าไฟแค้นยังสุมทรวงที่ถูกนายกปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อกันยาหกสี่แต่มันก็มีเหตุผลไม่ใช่หรือ ย้อนกลับไปปีที่แล้วสมมุติตอนนั้นผู้กองเป็นนายกพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีกลับคิดทรยศสมคบคนนอกพรรควางแผนโหวตคว่ำนายกที่ชื่อธรรมนัสตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจปีนั้นแต่เผอิญแผนแตกเกมคว่ำนายกจึงไม่สำเร็จแบบนี้แล้วนายกธรรมนัสจะยังเอารัฐมนตรีคิดนะที่คิดที่ชื่อประยุทธ์ไว้อีกหรือนะครับฉันใดมันก็ฉันนั้นขึ้นชื่อว่าลูกผู้ชายกล้าทำต้องกล้ารับฉะนั้นการอภิปรายอีกครั้งเดือนกรกฎาคมที่จะถึงผู้กองน่าจะเก็บอาการเอาไว้บ้างการที่ยังไม่ได้ฟังคำอภิปรายอันเป็นข้อกล่าวหาและก็ยังไม่รู้ว่าถูกผู้ถูกอภิปรายเขาจะแก้ข้อกล่าวหาได้หรือไม่แต่ผู้กองประกาศล่วงหน้าไปก่อนทันทีว่า โหวตให้ลุงป้อมคนเดียว การโหวตให้ทั้งที่เขายังไม่ได้พูดและตัวก็ยังไม่ได้ฟังอะไรเลยการทำอย่างนั้นมันก็ทำได้แต่ฝากให้ผู้กองคิดไว้ประโยคหนึ่งว่า เวลาคุณไม่พูดตำแหน่งหัวหน้าพรรคดูคุณเป็นนักการเมืองที่มีราคาพลันเมื่อคุณพูดราคานั้นหมดไปทันที เพราะผู้กองเป็นทั้งสสเป็นทั้งหัวหน้าพรรคแต่ไม่เข้าใจและไม่เข้าถึงหัวใจประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเลยคนเขาจะว่าเป็นกาฝากประชาธิปไตยเพราะผู้กองทำให้การถ่วงดุลตรวจสอบระบบรัฐสภากลายเป็นสภาปาหีอภิปรายเป็นเพียงพิธีกรรมพรางตาเพื่อต่อรองทางผลประโยชน์ต่างตอบแทนเท่านั้นโดยอาศัยระบบรัฐสภาเป็นตรารับรองพฤติกรรมโจราประชาธิปไตยที่ผู้กองให้สัมภาษณ์ไปว่าได้ตัดสินใจไปแล้วและสมาชิกพรรคก็ตามผมแต่ไม่ใช่เพราะตามคำสั่งแต่ตามเพราะเหตุผลที่เป็นหลักฐานหลายอย่างในการทุจริตของรัฐบาล ถ้าหากพรรคเศรษฐกิจไทยยังไปสนับสนุนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเหล่านี้สมัยหน้าประชาชนเขาไม่เลือกเราหรอก เสียงสะท้อนจากประชาชนที่ไปหาเสียงจังหวัดลำปางเขารับไม่ได้จากพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐมนตรีหลายคน อันนี้เป็นคำพูดของร้อยเอกธรรมนัสนะครับ ผู้กองพูดฟังดูสวย แต่ที่ตัวเองโหวตคว่ำและลูกพรรคก็จะโหวตคว่ำตามนั้นด้วยเหตุผลว่าเห็นหลักฐานการทุจริตของรัฐบาลความจริงรัฐบาลนี้ก็เข้าปีที่สี่ตั้งแต่ปีแรกผู้กองก็เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลมาตลอดมาถูกปลดเดือนกันยาหกสี่นี่เองถ้าจำไม่ผิดตอนอยู่พลังประชารัฐก็เป็นถึงระดับเลขาพรรคซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลมาถูกขับออกจากพรรคเมื่อมกราหกห้าเรียกว่ายังหมาดหมาด นั้นบทสรุปว่าถ้ารัฐบาลไม่มีการถ้ารัฐบาลมีการทุจริตคงไม่เพิ่งทุจริตกันตอนนี้หรอกมันต้องทุจริตกันมาตั้งแต่สมัยผู้กองยังเป็นรัฐมนตรีร่วมครม.โน่นแล้ว แต่ทำไมเพิ่งมาเห็นหลักฐานรัฐบาลทุจริตเอาตอนเป็นพรรคสะเทินน้ำสะเทินบกตอนนี้เล่า คือจะฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ใช่จะฝ่ายค้านก็ไม่เชิงเป็นฝ่ายแค้นนายกโดยเฉพาะว่างั้นเถอะ แต่ก็เอาเถอะ สมมุติเพิ่งมีทุจริตในรัฐบาลตอนผู้กองออกไปแล้วและฝ่ายค้านแพลมให้ดูเป็นหนังตัวอย่างก่อนจะฉายเต็มเรื่องตอนอภิปรายเดือนกรกฎาคมผู้กองไม่ใช่คนโง่นะ ถ้าโง่ จะไม่เป็นแมวเก้าชีวิตผงาดขึ้นเป็นประมุขพรรคมีสสใน control ทั้งในพรรคและนอกพรรค สามสิบถึงสี่สิบ คนหรอกด้วยเหตุนั้นแค่เห็นหนังตัวอย่างฝ่ายค้านจะทึกทักทันทีว่าจริงว่าใช่ รัฐบาลทุจริตโดยไม่รอฟังความไม่ครบถ้วนคือคำชี้แจงจากรัฐสภารัฐบาลในรัฐสภาก่อนแบบนั้นมันเสียฟอร์มธรรมนัสนะ นึกย้อนสิตอนผู้กองเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาล ผู้กองเสียผู้เสียคนด้วยข้อกล่าวหาติดคุกค้ายาที่ออสเตรเลีย ผู้กองก็แก้ข้อกล่าวหาฝ่ายค้านในสภาท่านผู้ทรงเกียรติเขาฟังความทั้งสองด้านแล้วเขาก็โหวตให้ผู้กองเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยเสียงข้างมาก ยิ่งตอนนี้ผู้กองตกกระป๋องไปซ่องเสพอยู่กับฝ่ายค้านเพื่อไทยที่เคยอภิปรายสับท่านยิ่งบริสุทธิ์ขึ้นไปเป็นพันเท่า เพราะฝ่ายค้านเพื่อไทยเชื่อสนิทแล้วไม่กระแนะกระแหนท่านว่าแป้งอีกเลยตั้งแต่มารวมพวกกัน ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ไม่เฉพาะในหมู่นักการเมืองเท่านั้นหรอกชาวบ้านผู้ติดตามการเมืองเขาก็เห็นเพียงแต่เห็นแล้วเขาพูดกันตามใต้ถุนบ้านตามร้านกาแฟ มันไม่ดังเหมือนพูดในสภาจ่อหน้าไมค์หรือจ่ายตังจ้างสัมภาษณ์ชงหวานตอบหวานตามรายการโทรทัศน์บางช่องเท่านั้น ฉะนั้นแค้นนี้ต้องชำระกับนายกจะชำระแบบไหนก็เรื่องของท่านแต่การให้สัมภาษณ์แบบองุ่นเปรี้ยวตั้งแต่ก่อนใส่ปากเคี้ยวนั้นแทนที่ชาวบ้านจะเอออเขาจะร้องอ๋อเพราะแค้นเขาจึงสมคบกันอย่างนั้นใช่ไหม ยิ่งตีขลุมล่วงหน้า นายกหรือรัฐมนตรีคนไหนได้คะแนนวางใจถึงเกณฑ์ก็จริงแต่อ่อนกล้วยควรลาออกไปโดยยกประชาชนบังหน้าว่า ถามว่าประชาชนมีความสุขหรือไม่ประชาชนเดือดร้อนหรือไม่ธุรกิจระดับตั้งแต่รากฐานจนถึงระดับกลางมีความสุขหรือไม่ข้าวยากหมากแพงหรือไม่ชาวบ้านบ่นทั้งเมืองแก๊สถังละสี่ร้อยผมเองไปหาเสียงแล้วเจอทุกหลังคาเรือนมีควันไฟหมดเขาหันไปใช้เอาตั้งโล่ขออภัยเขาฉันเขาหันไปใช้เตาอั้งโล่เพราะมีความจำเป็นเนื่องจากค่าครองชีพสูง ไม่ใช่ทำตามนโยบายรัฐบาลบ้านเมืองลำบากอาหารการกินแพงซบเซาไม่มีผู้จับจ่ายรัฐมนตรีอาจมองว่าทำผลงานสำเร็จทำทำโน่นทำนี่ทำเยอะแยะแต่ผลของการกระทำของพวกคุณประชาชนเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างเขาเดือดร้อนทุกหย่อมย่าดังนั้นอย่านั่งในห้องแอร์แล้วมโนเองว่าบริหารบ้านเมืองสำเร็จทำอะไรเยอะแยะมันไม่ใช่ มันต้องดูว่าผลของการกระทำเกิดประโยชน์กับบ้านกับเมืองและประชาชนหรือไม่ผมไม่ต้องการมานั่งด่าใครแต่มันเป็นเสียงที่ประชาชนสะท้อนออกมาให้สสตั้งกระทู้ถามในสภาหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของร้อยเอกธรรมนัสนะครับคุณเปลวสีเงินนะครับก็ณตอบตรงนี้ว่านั่นมันไม่เป็นนามมันไม่เป็นนามธรรมนามธรรมดราม่าไปหน่อยหรือครับท่านผู้กองนะครับเรื่องเตาถ่านน่ะ บางพวกทำเป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินไปมากอุ้ยนะครับฉันพวกหัวใหม่รู้จักแต่ไฟฟ้ากับแก๊สเท่านั้นที่ใช้หุงต้มชาวบ้านตีนดำแต่มีหัวสมองเขารู้จักประยุกต์ใช้เตาถ่านกันทั้งบ้านทั้งเมืองมาตั้งนานเพราะบางอย่างใช้เตาถ่านประหยัดกว่าตรงประโยชน์กว่าส่วนไฟฟ้าแก๊สมันก็เหมาะกับบางสถานที่บางอย่างนะครับฉะนั้นการหยิบเรื่องเตาถ่านมาเบิ้ลเรื่องน้ำมันแพงก๊าซแพงผมว่ามันน่าสมเพชยิ่งตามบ้านนอกระดับชาวบ้านเขาก็ใช้เตาถ่านเตาฟืนกันแทบทั้งนั้นจะว่าไปบ้านผมเผอิญปลูกมาร่วมสี่สิบปีราคาตอนนั้นนิดๆหน่อยๆไม่ถึง สามพัน ล้านบาทก็ยังมีเตาถ่านให้แมวหลังบ้านปีนรั้วเข้ามาขี้ใส่อยู่เลย ผู้กองไปหาเสียงทางเหนือที่ลำปางจะมาบอกว่าคนทางคนทางเหนือลำบากยากจนได้ไงผมไม่เชื่อหรอกเพราะทักษิณเคยบอก อันนี้เป็นคำพูดของคุณทักษิณนะครับเป็นนายกสามปีคนจนจะหมดไปจากแผ่นดิน และตอนผู้กองเป็นรัฐมนตรีก็ยังเห็นคนสุขสบายกันทุกหย่อมย่าอยู่เลยแค่ไม่ได้เป็นไม่ถึงปีจะจนกันไวขนาดควันไฟจับทุกหลังคาเฉียวหรือนะครับคอลัมน์คนปลายซอยนะครับจากเปลวสีเงินนะครับอ่า